เปิดรายได้เมเมธััญวีเปิดรายได้เมเมธััญวีไม่น่าเชื่อว,ว่ารวยกว่านางเอกช่อง7ดอีกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสวยและเก่งมากสำหรับเธอคนนี้อย่างเมเมทันญวีสาวน้อยวัย20ปีมีครบทั้งความสวยน่ารักแต่หารู้ไม่ว่าเธอคนนี้นั้นมีดีมากกว่านั้นมาพร้อมกับความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริงกับการเป็นนักบินหญิงคนเก่งของประเทศไทยทำกลางวิกฤตสายการบินและเส้นทางการเรียนสุขทรหดที่ทำเพื่อนรุ่นเดียวกันถอดใจเลิกเดินตามฝันกันไปแล้วหลายรายค่ะ นางเอกรายนี้ว่าที่กับตันสุดแกล่งที่ฝ่าฟันผ่านมาแล้วหลายต่อหลายด่านกระทั่งล่าสุดได้ประดับยุดเพิ่มคิดความสามารถโชว์สกิลพ่อแม่เหินเวหาได้อย่างพักภูมิเป็นเพียเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะยังเคยพูดอีกว่าถึงเป้าหมายในชีวิตไว้ว่าเป้าหมายในชีวิตอย่างแรกคือการเรียนให้จบค่ะอยากเป็นนักบินยังมีอาชีพที่มั่นคงและสามารถดูแลตัวเองได้นั่นเองค่ะ ซึ่งอาชีพนักบินนอกจากข้อตอบแทนที่สูงมากถึง200,000บาทถึง400,000บาทต่อเดือนแล้วรวมทั้งเบี้ยเลี้ยงและสวัสดิการค่ะ